ครับ ตอนนี้ก็ได้ออกจากงานนะครับ น่าจะเป็นการทดลองระบบใดระบบหนึ่ง ในการหาหรือในการตรวจสอบ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง อาจจะมีการปรับเปลี่ยนระบบภายนอกและภายใน น่าจะมีอะไรให้เห็นในอีกไม่นาน อาจจะมีให้เห็นในสภา ในการอภิปรายในสภาอีกไม่นาน ในคณะรัฐบาล ก็อาจจะมีอะไรปรับเปลี่ยนให้เห็น เพื่อที่จะทำการหาบางอย่าง การตรวจสอบ การเรียกตัวภายในภายนอกต่างๆ กลไกจะวิ่งวนให้ซับซ้อนที่สุด สักวันหนึ่งจะรวมตัวมาประจบเป็นหนึ่งเดียวกัน ทั้งภาพทั้งอากาศยังเห็นปกติ รวมถึงโปรแกรมที่มีการเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออก การทับระบบหน้าจอมือถือ ผมไม่แน่ใจว่าคือใครเป็นคนสร้างกลไกนะครับ อาจจะเป็นกลไกบางอย่างที่ทำให้เราซับซ้อนที่สุดนะ เมื่อถึงเวลาซับซ้อนที่สุดเนี่ย สักวันหนึ่งเขาจะเอากลไกสิ่งนั้นมาประกอบตัว ให้ได้ข้อมูลที่แม่นยำ เชื่อว่ามันจะมีรายละเอียดครับ มันจะเป็นรายละเอียดที่ละเอียดมาก มันเป็นรายละเอียดที่ต้องการกรองแบบว่าต้องเป๊ะนะครับ สิ่งนั้นจะวนกลับไปวนกลับมา กลไกทั้งหมดจะเป็นการสลับผลัดเปลี่ยนระบบการวน รวมถึงการสลับช่องสัญญาณในหัวผม การตั้งโปรแกรมสลับแยกต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกแยกออกไปหลากหลายประเทศ สักวันหนึ่งน่าจะรวมตัวประจบเป็นหนึ่งเดียว เพื่อให้ได้ข้อมูลที่แม่นยำทั้งภายในทั้งภายนอก การทับระบบหน้าจอในมือถือนะ การทับระบบหน้าจอในมือถือต่างๆนะ การทับระบบหน้าจอในมือถือต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วล้วนแต่จะเป็นกลไก ก็ขอให้ทุกคนนั้นเผชิญหน้ากับความจริง ผมไม่สามารถที่จะบอกอะไรได้ จะบอกได้เฉพาะบางส่วน โปรแกรมที่มีการสลับนะ เหมือนการสลับแยกฟังเฉพาะ แล้วก็การใส่ จนกระทั่งมีการพูดว่าตอนนี้ตัวผมนี่ถูกดึงขึ้นมาแล้วครับ เป็นตัวภายในหรือเปล่าครับ เป็นตัวภายในผมที่เห็นการทำงานภายใน ตัวแต่ละตัวที่ลงมาอยู่ในตัวคน คือตอนนี้ยังเห็นได้ทั้งภายในทั้งภายนอก ใช่ มีบางอย่างนั้นดึงส่วนแต่ละส่วนผมนั้นขึ้น ดึงขึ้นเชื่อมต่อตัวจริง แต่ละส่วน ทั้งดวงตา ทั้งส่วนหัว ทั้งลำตัว แต่ละช่วงแขนต่างๆ ถูกดึงเชื่อมต่อประกอบตัวดึงขึ้นเป็นระยะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคือใครเป็นคนดึงขึ้นนะครับ ก็แปลกดีนะ เดี๋ยวก็คงน่าจะมีอะไรให้เห็นนะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ